ตาสว่างตอนตีสองอีกแล้วใช่ไหมครับ ยิ่งข่มตาหลับ ยิ่งเครียด สมองดีดเหมือนกินกาแฟมาสิบแก้ว ฟังผมนะ คุณไม่ได้บ้า แต่สมองคุณแค่ลืมวิธีปิดสวิตช์มาลอง สาม วิธีนี้ครับ หนึ่ง. อ้วกความคิดลงกระดาษ ลุกขึ้นมาเขียนทุกอย่างที่กังวลลงไปเดี๋ยวนี้ ย้ายขยะออกจากหัวไปไว้บนกระดาษ แล้วสมองจะวางใจว่า จดแล้วไม่ลืมแล้ว สอง. แฮกชีพจรด้วยลมหายใจ ใช้สูตร สี่ เจ็ด แปด หายใจเข้า สี่ กลั้น เจ็ด และผ่อนออกยาวๆ แปด บังคับให้หัวใจเต้นช้าลง เพื่อหลอกร่างกายว่าปลอดภัยแล้วหลับได้ สาม. ไม้ตายสุดท้าย คือการเลิกพยายามหลับ ยิ่งบังคับยิ่งตื่น ลองท้าตัวเองให้ตื่นดูสิครับ พอเลิกกดดัน ความง่วงจะกลับมาเอง จำไว้นะครับ การนอนคือศิลปะแห่งการยอมจำนน ไม่ใช่การบังคับ คืนนี้วางทุกอย่างลง แล้วอนุญาตให้ตัวเองพักผ่อนเถอะครับ